การเกิดแก่เจ็บตายไม่ได้ไปแก้ที่เอาเหล็กไหลมาคล้องคอเอาอะไรมาคล้องคอแก้ที่สาเหตุของการเกิด การเกิดนั่นแหละคือสาเหตุของการตาย จำไว้ ก็เหมือนเขาเอาพระสมเด็จมาไง วัดสมเด็จปากน้ำราคา10 ล้านเนี่ยมึงไปเอาจากไหนมากูมาเอามาจากคอคนตายนั่นแหละ มันโดนยิงตายวะ ก็ไอ้คนที่อยากได้พระนี่ไปยิงไงท่าน ฮะ มันไม่มีหรอก แค้วเนี่ยโอ้โหใส่ไม่รู้กี่องค์ สมเด็จมีแต่องค์20-30 ล้าน นะ ถึงเวลานะ เข้าใจไหมคำว่าถึงตายถึงเวลาตายจะวายชีวาวาดเห็นไหม ถ้ายังไม่ถึงที่ตายเนี่ยนะถึงเข่นฆ่าไม่อาสัน ถ้าถึงตายถึงเวลาตายจะวายชีวาวัน ไม้จิ้มฟันทิ่มเหงือกยังซึมตาย เห็นไหม มันเป็นอย่างนั้น อะไรล่ะจะไปแก้กรรมได้กรรมนี้ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดพัฒนากรรมเพื่อให้พ้นออกจากกรรม นะ ไม่ใช่ว่าเป็นไปตามกรรมจะไปไล่แก้กรรมไปทำบุญ9 วัด 10 วัดโอ้โห มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ งั้นกูทำมา100 วัดกูไม่หมดแล้วเหรอ พวกนี้ไปทำกระจอกเลยกูทำมากูว่าหลายร้อยวัด ฮะ จำไหมกูเลี้ยงพระอ้วนมาหลายวัดแล้ว พระพวกนั้นไม่เห็นกตัญญูกูไม่มีค่ารถไปขอไม่มี สอนแต่ให้คนอื่นทาน ตัวเองก็ขี้เหนียวอย่างกับหมา จริง นะ ไม่หรอกคนปลอมเป็นพระ จำไหมพระปลอมไม่มีหรอกมีแต่คนปลอมเป็นพระ จำไว้นะ จำไว้เด้อ พระนี่หมายถึงใจที่เป็นพระต่างหากคำว่าอริยะนี่ใจนะเป็นอริยะ ไม่ใช่เอาร่างกายเป็นนะ จำไว้เด้อ เพราะฉะนั้นฝึกฝนตัวเองพัฒนาตัวเอง ให้เข้าถึง ศีลสมาธิปัญญานั่นแหละให้รู้จักมีปัญญาไม่ใช่งมงาย ไปโอวิงวอนร้องขอโหสิ โอ้ยนี่เปลี่ยนให้เองง่ายๆนะ กูเป็นหนี้ใครมั่งโหสินะ
<laughs> ร้านค้า โหสิไม่ต้องจ่าย
ไม่ต้องจ่ายนะ มึงจะยอมไหมล่ะ เอาอย่างนี้นะกูจะทำบุญอุทิศให้นะ จริงไหมล่ะ แหมง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ แก้ทำไมไม่แก้ที่เหตุไปแก้ที่ปลายเหตุ จริงไหม อ๋อ มันไม่ได้เลยนะ จำไว้ คนเรามันชอบสรรเสริญ จริงไหม เห็นไหมเวลาคนตายอ่านประวัติ ฮะ โอ้โหดีทั้งนั้นเป็นคนรักครอบครัว ฮะ จริงไหม ทำมาหากินสุจริตเป็นคนรักลูกเมียเป็นคนดีเลิศเลยนี่อ่านโฆษกอ่านจนเมียสงสัย ไอ้น้อยมึงไปเปิดดูโลงสิ ใช่พ่อมึงหรือเปล่า ที่เขาอ่านมาพ่อไม่มีสักข้อเลย จริงไหม มันทำไมไปชอบอย่างนั้นชอบหลอกลวงอะไรอย่างนั้นเห็นไหม อยากได้ความจริงอยากเข้าถึงความจริงเราต้องยอมรับความจริงก่อน จริงไหม มันเกินไปแล้วนะกูว่า
แล้วก็ไปแต่สวรรค์ครับ ตะส่งให้สู่สุคติสวงสวรรค์สวงสวรรค์
โอ
ทุก้งานเลยครับ
ยเนาะอย่าลืมว่าสวรรค์นรกนี่ก็เกิดจากมนุษย์นี่แหละ นะ